วิธีการเพิ่มภาษาเกาหลีในแป้นโทรศัพท์มือถือ พอมาอยู่ที่เกาหลีบางครั้งก็จำเป็นต้องพิมพ์เป็นภาษาเกาหลี แต่ถ้าโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆยังไม่มีภาษาเกาหลี ก็ให้ทำตามนี้ได้เลยค่ะ
วิธีการก็คือให้เข้าไปแอปไหนก็ได้ที่ต้องการพิมพ์เป็นภาษาเกาหลี ตัวอย่างไอรีนเลือกเป็น Play Store แล้วกันนะคะพอเข้ามาแล้วก็เลือกบริเวณที่พิมพ์ได้เลย สังเกตพอเลือกบริเวณที่พิมพ์แล้ว ให้เลือกที่ฟันเฟืองตัวนี้เลยค่ะ แล้วเลือกที่ Language and Types ถ้าของเพื่อนๆยังไม่มีภาษาเกาหลี สังเกตว่าก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษและภาษาไทยเท่านั้น แล้วให้กดไปที่ Manage Input Languages คราวนี้เพื่อนๆก็เลือกหาภาษาเกาหลีได้เลย แต่ว่าเผอิญว่าของไอรีนเนี่ยไอรีนดาวน์โหลดภาษาเกาหลีมาแล้ว ไอรีนก็นะเลือกที่ภาษาเกาหลี หาคำว่าฮันกุกกอตัวนี้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายลูกศรที่ชี้ลงค่ะของภาษาเกาหลี หลังดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ย้อนกลับไปหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นภาษาเกาหลีมา ให้กดที่ภาษาเกาหลีฮันกุกกอได้เลยค่ะ เพื่อนๆเลือกตัวเลือกแรกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวเลือกคีย์บอร์ดแบบที่สองเนี่ยจะพิมพ์ค่อนข้างยาก ต้องเลือกตัวเลือกแรกค่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปพร้อมที่จะพิมพ์ได้เลย คราวนี้พอเพื่อนๆเข้ามาที่ Play Store ก็พร้อมที่จะพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีได้แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็เลือกที่ตัวรูปโลกนะคะ ก็จะมีภาษาไทย ภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษเนาะ เพื่อนๆก็เลือกได้เลย อันนี้ของไอรีนเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยคำที่เพื่อนๆต้องการจะพิมพ์เนาะ พิมพ์คำอะไรก็ได้นะคะ